สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารวบรวม 10 ครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีนะครับที่น้องโก้ได้ใช้จริง ใช้จนหมดแล้วนะครับจะมารีวิวจะมาเม้าท์มอยให้ฟังนะครับว่าไอเทมไหนดีไอเทมไหนเด็ดนะครับรับรองว่าจัดเต็มอัดแน่นอย่างแน่นอนทั้งหมด 10 ไอเทมด้วยกันนะครับก่อนจะไปชมว่ามีแบรนด์ไหนมีซองไหนบ้างนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับน้องโก้เนี่ยได้รวบรวมนะครับในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานี่นะครับก็ได้ประมาณ 10 ไอเทม 10 ซองด้วยกันนะครับเรามาเริ่มกันที่ซองแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับซองแรกนี้นะครับเป็นการซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเพราะว่าใช้จริงแล้วก็ชอบจริงๆนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเจลแต้มสิวเปปไทด์จาก mizumi นั่นเองนะครับไม่มีใครไม่รู้จักนะครับถ้าติดตามกันมานะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นเจลแต้มสิวนะครับที่มีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการยุบตัวของสิวนะครับแล้วก็ให้การอักเสบเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับน้องโก้เนี่ยซื้อซ้ำเจ้าตัวนี้จนไม่นับซองไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้จริงนะครับทุกครั้งที่รู้สึกว่าเป็นสิวอักเสบขึ้นมาเจ็บๆนะครับหรือว่าเป็นสิวจนแบบว่ามันเริ่มจะเห็นหัวแล้วเนี่ยนะครับน้องโก้ก็จะแต้มเจ้าตัวนี้ทิ้งไว้นะครับแต้มได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยด้วยและที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะครับมันช่วยทำให้การอักเสบเนี่ยมันลดตัวลงนะครับแล้วก็ยุบลงได้นั่นเองนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยเคลียร์สิวเนี่ยให้มันออกไปนะครับเจ้าตัวนี้น้องโก้ชอบมากๆแล้วก็รีวิวบ่อยแชร์บ่อยมากๆนะครับยังไงใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบลองไปลองกันดูนะครับต่อมานะครับสำหรับไอเทมนี้นะครับเรามาดูกันที่เซรั่มแล้วก็ครีมนะครับที่อยู่ในซองเดียวกันนะครับมีส่วนผสมของวิตามินซีนะครับหลายคนเดากันออกอยู่แล้วนะครับน้องโก้เนี่ยพูดถึงรีวิวถึงบ่อยมากๆอยู่แล้วนะครับนั่นคือเจ้าไอเทมนี้จาก Cathy Doll นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นวิตามินซีจาก Cathy Doll นะครับซึ่งคุณผู้ชมนะครับจะเห็นว่าเขามีส่วนของที่เป็น day cream นะครับแล้วก็เป็น spot serum ในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อไซส์เต็มดีหรือเปล่านะครับทั้งเจ้าตัว day cream แล้วก็เจ้าตัวเซรั่มเลยเพราะว่ามันเป็น day cream แล้วก็เซรั่มที่ใช้ดีจริงๆนะครับที่น้องโก้ใช้แล้วรู้สึกก็คือในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวครับแล้วก็เจ้าตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยมันซึมเร็วนะครับเนื้อมันดีมากๆ day cream ก็เป็นเนื้อออกเจลๆนะครับซึมได้เร็วแล้วก็ไม่เหนียวเนื้อหนาเลยนะครับใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันดูกระจ่างใสขึ้นนะครับพวกรอยสิวพวกจุดด่างดำเนี่ยมันก็ดูจางลงนะครับตัวนี้เป็นตัวที่น้องโก้แนะนำบ่อยมากๆใครที่มองหาเซรั่มแล้วก็ day cream ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีในราคาที่แบบคุ้มค่าราคาถูกนะครับเนี่ยให้ไปลองเลยนะครับสำหรับ Cathy Doll ตัวนี้ครับต่อมาสำหรับซองที่3นะครับซองนี้เป็นตัวที่น้องโก้พูดถึงบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับใครที่เริ่มมีปัญหาสิว แนะนำว่าให้มาซบอกเจ้าตัวนี้นะครับนั่นคือเจ้า skinsista นะครับตัวนี้เป็นสูตรสำหรับสิวนะครับเป็นสูตรสีส้มนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ใช้หมดไปซองนึงแล้วนะครับแล้วก็คิดว่ากำลังจะต่อดีหรือเปล่าถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาสิวเกิดขึ้นมานะครับก็จะชอบใช้เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับมันอาจจะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เป็นสิวที่อาการหนักมากนะครับคือเริ่มต้นจนถึงปานกลางเนี่ยเจ้าตัวนี้สามารถเอาอยู่นะครับโดยที่เขาเนี่ยสามารถจัดการในเรื่องของปัญหาสิวทั้งสิวอักเสบสิวอุดตันสิวหนองนะครับสามารถครอบคลุมปัญหาสิวได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ลดตั้งแต่ต้นตอในเรื่องของปัญหาสิวแล้วก็ช่วยดูแลในเรื่องของรอยสิวให้มันดูจางลงอีกด้วยนะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น้องโก้เนี่ยมักจะพูดถึงนะครับอยู่บ่อยๆใครที่มีปัญหาสิวก็ลองดูนะครับสำหรับ skinsista ครับซองต่อมานะครับหลังจากที่เรานะครับได้พูดถึงเจ้าตัวสูตรสิวตัวนี้ไปแล้วจาก skinsista นะครับถ้าไม่พูดถึงอีกสูตรหนึ่งก็ดูจะแปลกๆอยู่นะครับนั่นคือเจ้าตัวสูตรหน้ากระจ่างใสนั่นเองนะครับสูตรนี้เป็นสูตรสีเหลืองนะครับตัวนี้มีชื่อว่า skinsista นะครับ vit c Extra Bright Booster and Cream นั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นครีมที่มีส่วนผสมนะครับของวิตามินซีเหมือนกันนะครับช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นนะครับลดรอยสิวลดจุดด่างดำนะครับให้สีผิวเนี่ยดูสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่น้องโก้เนี่ยนะครับชอบใช้ในช่วงที่รู้สึกว่าหน้ามันดูแบบหมองๆดูโทรมๆนะครับผิวหน้าดูไม่ค่อยกระจ่างใสแล้วก็ถ้าใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวจุดด่างดำตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้ครับน้องโก้มักจะแนะนำเสมอครับถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของรอยสิวแล้วก็จุดด่างดำอยากให้ลองดูนะครับถ้าใครที่มีปัญหาสิวด้วยก็ลองไปสูตรนี้ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่น้องโก้พูดอยู่เสมอครับว่า2สูตรนี้จริงๆแล้วสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับสูตรนี้ก็คือใช้ในตอนเช้านะครับแล้วก็สูตรนี้สามารถใช้ได้ตอนกลางคืนนะครับก็จะสามารถดูแลในเรื่องของปัญหาสิวได้ด้วยแล้วก็ให้ผิวหน้าเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสได้ด้วยนะครับ2สูตรนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำมากๆดีเหมือนกันครับต่อมานะครับนั่นคือเจ้าไอเทมนี้นั่นเองนะครับตัวนี้มาจาก Moon House นะครับตัวนี้เขามีชื่อว่า Moon House นะครับ Gluta Berry White Cream Serum นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้น้องโก้ใช้หมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็รู้สึกว่าชอบเลยทีเดียวนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นเนื้อออกเซรั่มเป็นครีมครีมนิดนึงนะครับคุณผู้ชมแล้วเวลาทาลงไปเนี่ยเกลี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นให้ผิวดูแบบฉ่ำน้ำได้อย่างดีมากๆนะครับสิ่งที่น้องโก้ได้จากเจ้าตัวนี้นะครับแล้วรู้สึกชอบมากๆเลยก็คือในเรื่องของความชุ่มชื้นครับและอย่างที่2คือผิวหน้ามันดูสดใสมากขึ้นนะครับมันดูกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เขามีส่วนผสมของเจ้าตัวเบอร์รี่นะครับตระกูลเบอร์รี่ถึง12ชนิดนะครับถ้าน้องโก้จำไม่ผิดใช่ครับตระกูลเบอร์รี่ถึง12ชนิดแล้วก็ยังมีวิตามิน B3 วิตามิน C วิตามิน E อีกด้วยนะครับเจ้าตัวนี้เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆถ้าใครรู้สึกว่าปัญหาผิวนะครับที่ของตัวเองมีก็คือในเรื่องของความไม่กระจ่างใสของผิวแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันแห้งมันขาดความชุ่มชื้นนะครับอยากให้ลองเจ้าตัวนี้เลยครับ